ที่พูดว่าไม่ออกไม่ยุบไม่ออกไม่ยุบนั้นเทปที่เทปที่เขาติดไว้หลังศพมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวใต้ จะต้อง ประนามเจ๊แดง ว่าเป็นคน ทรมานศพ สามวันก่อนนั้นศพของรัฐบาลสมชาย อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แต่เจ๊แดงไม่ยอมถอด ไม่ตอมยอมถอดออกซิเจน พอมาวันนี้ เหล่าทัพทุกเหล่าทัพรวมทั้งตำรวจและพี่น้องประชาชนดึง เส้นของมันออกมาเรียบร้อยแล้ว ไอ้ที่มันบอกว่าไม่ออกไม่ออกไม่ออกนั้นเทป เพราะเชแดงแกทดสอบไปแล้ว เมื่อก่อนเมื่อไปนั่งประชุมในพรรค ลูกพรรคลูกพรรคก็บอกว่า นายอย่าออกอย่าออกอย่าออกก็จะบอกว่าไม่ออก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  พอกลับไปถึงบ้านเจ๊แดงบอกว่าอย่าออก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  ไม่ออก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  พอทักษิณโทรมาอย่าออกอย่าออกอย่าออกไม่ออกไม่ออกไม่ออก แต่เจ๊แดง แกไม่แน่ใจว่าที่พูดไปนี้จะหลงลืมหรือไม่ แกลองเอาสมชายจับเอาหัวกดน้ำดูปรากฏว่ามันขึ้นมาบุ๋ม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 ที่บุ๋ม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 นั้นอ่านว่าไม่ออก สมชายบอก พี่น้องประชาชนไปยึดสุวรรณภูมินั้น ทำให้เศรษฐกิจเสียหาย จะแก้ยังไง ผมบอกเขาว่าเศรษฐกิจเสียหายแค่ได้ทันทีที่สมชายลาออก เมื่อสมชายลาออก ปัญหาทั้งหมดจะอันตรธานหายไปจากสังคมนี้ พี่น้องครับผมยืนยันเป็นนั่นเป็นเหมาะแล้วสนับสนุนพี่น้องประชาชนทุกคนให้ไปช่วยกันยึดสุวรรณภูมิต่อไป เพราะสุวรรณภูมินั้นเป็นอะไรพี่น้อง สุวรรณภูมินั้น คือแผ่นดินทอง ทองของคนไทยทุกคน แต่ตั้งแต่มัน เสร็จนั้น เหลือแต่แผ่นดินพี่น้อง ส่วนทองนั้นเหลือแต่ดอก แล้วดอกพวกนั้นกำลังไปอยู่ที่หญิงอ้อ ดอกพวกนั้น ดอกพวกนั้นกำลังไปอยู่ที่เจ๊แดง เอาน้องเขาบอกทองตกราคาเหลือแต่ดอกก็ดี นอกจากนั้นแล้วพี่น้อง สนามบินสุวรรณภูมิ เป็นสนามบินเถื่อนที่สร้างขึ้นมาโดยรัฐบาลเถื่อน ที่ผมบอกว่าสนามบินเถื่อนนั้นเพราะอะไรพี่น้องประชาชน สนามบินนี้ตั้งแต่สร้างขึ้นมาเสร็จ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินยังไม่ได้เสด็จไปเปิดอย่างเป็นทางการเลย ขออีกหนึ่งนาที ขออีกหนึ่งนาที เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินยังไม่ได้เสด็จไปเปิดอย่างเป็นทางการ พี่น้อง เพราะฉะนั้นสนามบินแห่งนี้สร้างขึ้น บนพื้นที่ของหนองน้ำ แอ่งใหญ่ที่เขาเรียกว่าหนองหัวที่นั่นมันมีงูมีปลามีตะกรวดมีปลาไหลมีเหี้ยอาศัยอยู่มากมาย ตอนที่มันเริ่มโกงกันนั้น มันเอาทรายขี้เป็ด ไป ถมทับเหี้ยทับตะกรวดทับงูทับปลาไหลตายหมด วิญญาณของสัตว์เหล่านี้มันก็เลยตามล้างตามผลาญไอ้พวกที่ไปโกงชาติบ้านเมืองแล้วทำลายมัน เพราะฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นมา ทำลายล้างระบบทักษิณให้หมดแล้วกวาดล้างประเทศนี้สร้างประเทศนี้ใหม่ ไปสร้างสุวรรณภูมิขึ้นมาใหม่ มันถูกต้องตามกฎหมาย ทำให้มันถูกตามราชประเพณี ให้เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินไปเสด็จไปเปิดเพื่อเจ้าที่เขาจะได้ เพื่อเจ้าที่เขาจะได้ให้อภัยแต่ว่าให้อภัยไม่ทันแล้วเพราะทั้งทักษิณและสมชายรวมทั้งสมัคร ตายเรียบ พี่น้องครับ การต่อสู้ของพวกเราอันยาวนานนั้น ได้ผล ทุกคนเห็น พี่น้องประชาชนเห็น เบื้องบนเห็น ที่ผมที่ทุกคนกลัวกันว่าขณะนี้ ตำรวจหน่วยทรราชกำลังจะไปปราบประชาชนนั้น พี่น้องครับ ผมมั่นใจว่าอันตรายจะไม่เกิดกับพี่น้องประชาชน เพราะว่า ในประเทศนี้มีเหล่าทัพอยู่ ขณะนี้ ทัพกองทัพนั้นแบ่งออกเป็นสามฝ่ายแล้ว ฝ่ายหนึ่งเป็นของไอ้แมวโดยสมบูรณ์ ฝ่ายหนึ่งอยู่กับพี่น้องประชาชนโดยสมบูรณ์ แต่อีกกองทัพหนึ่งเป็นกองทัพนี่พี่น้อง กองทัพนี้บอกว่าอย่าได้ทำร้ายประชาชนอีก เพราะฉะนั้นโควิดมึงอย่าเหลิงเดี๋ยวมึงจะโดนตบ ครับ พี่น้อง ครับพี่น้องก็ต้องมาให้กำลังใจกันอยู่ต่อสู้กันต่อไปนะครับผมตั้งใจว่าจะพูดกับพี่น้องนานๆแต่แต่ตอนนี้เพิ่งอารัมภบทนะฮะ แล้วก็ยังต้องพบกับพี่น้องอีกเรามาร้องเพลงฉลองชัยชนะกันที่นี่พี่น้องครับพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ